วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจของ Blox Fruits กดเพชรและ Stardust ใน map ของ All Star กด reroll token และ Battle Pass ใน map ของ Anime Adventure และ map อื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคนะผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ในเกม Roblox ใน map All Star Tower Defense นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวละครที่อยู่ในตัวละคร อยู่ในตู้ Z นะครับทุกคนนั่นก็คือนี่เลยครับผมจากเรื่องน่าจะเรื่อง Full Metal Alchemist ปะใครทุกคนใครรู้คอมเมนต์ทีนะครับอันเนี้ยนะครับเอ้ยไม่ใช่มึงนะครับผมเพราะมันมาจาก Full Metal หรือเปล่า Smooth Criminal ผมไม่รู้เหมือนกันนะใครรู้คอมเมนต์ทีคราวนี้นะครับเอาง่ายๆคือตัวละครนี้นะครับมันอยู่ในตู้ Z นะครับแล้วก็เป็นตัวละคร 6 ดาวด้วยนะครับสำหรับตัวละครนี้เป็นธาตุไฟนะครับยืนพื้นคราวนี้มาสุ่มกันดีกว่า Let's go let's go มา วิดีโอที่สุ่มตัวของแลนไว้เนี่ยก็ประมาณ 70 นะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่แหละ อันนี้จะเสียเท่าไหร่กันเลย จริงๆเพชรเนี่ยไม่ได้เป็น big deal สำหรับผมเลยนะ เพราะว่าเพชรเนี่ยหาได้ง่ายมากนะครับทุกคน ได้มาแล้วครับ โอ้โห มันจากเรื่อง Full Metal Alchemist แน่นอน เพราะว่าผมเห็นตรงมือว่ะอันนี้ไม่รู้อ่ะทุกคน แต่ผมจำไม่ได้อ่ะ มันอยู่กับใครไม่ใช่สกาแน่ครับ คราวนี้เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะเก่งไหม เดี๋ยวผมจะทำเวล175ก่อนดีกว่า เวล175 Let's go สรุปคือยูสุเกะเนี่ยมันไม่ใช่ตัวละครในนี่เนาะ ไม่ใช่ตัวละครที่โอ้ยังไงก็ใช่ ผมเห็นลายเส้นแล้ว Full Metal Alchemist แน่ๆตัวยูสุเกะเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในตู้ Z หรอวะ Smooth Criminal Oh my god damn นะฮะ ก็ตัวละครนี้นะครับไม่ติดเผาเนาะ เป็นตัวยืนพื้น ค่าวางอยู่ที่ 500 ครับ วางปุ๊บเนี่ย damage อยู่ที่ 10,000 นะครับ แล้วก็5วิโจมตี1ที ระยะกลางๆครับ 50 แล้วก็ category มีทั้งหมด 5 ตัวนะครับ boost damage 15% เท่าขึ้นไหลนะครับ ไม่มี blessing นะครับ โอเค เราใส่ขึ้นมาแล้วเป็นไง มันเท่จริงๆเลยเว้ย ผมว่าใช้ได้อยู่นะ ผมว่าใช้ได้อยู่ ผมมั่นใจว่ามาจาก Full Metal คราวนี้เดี๋ยวไปดูครับว่ามันจะยอดเยี่ยมกระเทียมดองขนาดไหนนะสำหรับตัวละครนี้ไปดูกันครับ โอเคครับ คราวนี้มาดูกันสำหรับตัวละครนี้ มันจะเป็นอย่างไรหรือ โจมตีเป็นโคนนะครับผม AOE ถ้ายืนก็เหมือน ถ้ายืนเขา โว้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  อุ้ยโอเคแอนิเมชันดีกว่าแลนนะฮะ อ๋อนี่ไงเขาตบมือเนี่ย โอ้ยตกใจขอโทษครับขอโทษผมเป็นติ่ง Full Metal Alchemist นะครับ <laughs> แต่ผมจำไม่ได้ผมจำได้ตัวละครนี้โอเคตบมือแล้วก็แปรธาตุ นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูครับว่ามันจะแรงไหมขนาดไหนเป็น infinite แน่นอนเฮ้ยinfinite ด้วยแล้วก็ rate ด้วยขั้นแรกครับใช้เงิน 1,200 ครับ damage จะเป็น 41,000 ครับแล้วก็ขั้นที่2ครับใช้เงิน 3,200 นะครับ damage จะเป็น 91,000 เอ๊ะทำไมเลข damage มันคล้ายๆกับ lance วะแล้วก็ระยะนะครับจาก 50 เป็น 90 นะครับแล้วก็แอนิเมชันใหม่ครับ โอ้โห what the โอ้โห เดี๋ยวทุกคน โอ้โหเช็ดแค่ ผมเซอร์ไพรส์กับวงมากโอ้เลย ลง rate พืชได้ชิลมากเลยใช่ไหมเนี่ย โอเคทุกคนนี่คือ damage ของเขาระยะของเขาขั้นต่อมาครับใช้เงิน 9,000 ครับ damage จะเป็น 189,000 โอเคผมเข้าใจแล้วว่าทำไม damage มันถึงน้อยนะครับเพราะว่าตัวของมันนะครับ ตีดูดิตีกว้างขนาดนี้ทุกคนขั้นต่อมาครับ 13,000 ครับ damage 559,000นะครับระยะนะครับจาก 90 เป็น 100 5 วินะครับจะเป็น 9 วิโจมตี 1 ทีนะครับแอนิเมชันใหม่ครับดูระยะนะตรงนี้นะ3 2 1ไป โอ้ เดี๋ยว เอาจริงดิ เดี๋ยว เอาจริงดิ เป็นตัว rate เหรอขอ up เลยนะครับทุกคนขอ up เลยขั้นสุดท้ายครับ 23,000 damage 950,000 hybrid ตีแอร์ด้วย1ตัวใช้แค่50,000 50,000 ระยะ100ตีแอร์ what the อุ้ยอันนี้เซอร์ไพรส์มากโอ้ผมดีใจที่มันทำมันเก่ง โอ้โห ทุกคนถ้ามันเผาด้วยนี่ผมมีกรีดผมบอกเลยโอเคแอนิเมชันก็เรียกได้ว่า ค่อนข้างดีศิลานักปราชญ์ ตุ้ม โอ้ สุดยอด เป็นตัว rate นะครับทุกคนไม่ใช่ infinite นะคราวนี้มา buff ครับ 250% จะเป็น 3,330,000 ตีแอร์ระยะ 120ครับทุกคน ขอลองหน่อยดิว่าถ้าวางตรงนี้แล้วมันทั้ง map ไหมถ้า 120 ตรงนี้ทั้ง map นี่ก็คือตัวละครนี้ผมแนะนำให้สุ่มเลยนะสำหรับลง rate โอเคผมแนะนำให้สุ่มครับ โอ้ยโคตรแจ๋วเลยว่ะเฮ้ยผมเซอร์ไพรส์มาก1ตัวใช้แค่ 50,000 นะครับทุกคน 50,000 ต่อ 1 ตัววางได้ทั้งหมด9ตัวไหมไม่ใช่9ตัว8ตัววางได้8ตัวแต่ว่าในโหมดนี้มันวางได้เป็นร้อยๆตัวเลยนะครับมันไม่จำกัดเนาะตัวของ ตัว Smooth Criminal หรือว่าตัวละครที่ผมตั้งชื่อในหน้าคลิปนะครับขออภัยด้วยที่เรื่องชื่อที่ผมไม่นี่นะครับแล้วก็ผมว่าแอนิเมชันผมคงหาใส่ไม่ได้แหละเพราะว่าผมก็จำไม่ได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดหาได้ผมก็จะมาใส่ให้นะครับนี่คือตัว Smooth Criminal นะครับทุกคน แจ๋วมากว่ะแจ๋วจริงนะครับคราวนี้ วิดีโอนี้ใครคิดเห็นยังไงกับตัวละครนี้ก็คอมเมนต์ดีนะครับแต่ผมยังไงก็ตามผมแนะนำให้สุ่มนะครับเป็นตัวละครที่ดีอีกหนึ่งตัวธาตุไฟตีแอร์ใช้เงินถูกมากๆลง rate ได้แบบชิวๆแน่นอนครับสำหรับตัวละครนี้ไม่เสียใจแน่นอนที่คุณสุ่มมาเพราะว่าตัวละครนี้มันน่าจะ เล่นได้ประมาณสัก Star เนาะก็สัก2-3อัปเดตแหละประมาณนี้เดี๋ยวตัวอื่นมันก็มีเก่งกว่านี้แน่นอนนะครับก็ถ้ามีตัวอะไรดีกว่านี้ก็คอมเมนต์กันดูนะครับเพราะว่าผมรีวิวไปเยอะมากจำไม่ได้เหมือนกันว่าตัวละครไหนเป็นตัวละครไหนนะครับโอเควิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับเจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์วิดีโอถ้าคุณชอบตัวละครนี้นะแล้วเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ